ประเทศไทย ควรจะ ทำซอฟต์พาวเวอร์ คาสิโน VS กับสถานปฏิบัติธรรม ดีไม่ดีประมาณนั้น ครับวันนี้เราจะให้แนวคิดว่า ประเทศไทยทำไม จึง ไม่มีบ่อนคาสิโน หรือไม่ให้มีการพนัน เป็นเพราะอะไรเห็นไหมเราสามารถเปิดอาบอบนวดได้ เราสามารถเปิดบาร์ได้เราสามารถเปิดช่องโสเภณีได้ แต่ทำไมเขาไม่ให้เปิดบ่อนการพนันอันนี้เป็นกฎนะครับ ครับวันนี้เราอยากจะให้มองเห็นว่า ปัญหาเหล่านี้ บุพกษัตริย์7แผ่นดินเนี่ยอย่างเช่นพระร่วง ท่านเห็นความสำคัญของการ พัฒนาประเทศโดยเฉพาะการนำเอา3ยานคือหีบยานพุทธศาสนาสายเถรวาทมา เพื่อใช้กฎในการอย่างเช่นใช้ศีล ปฏิบัติมาปกครองประเทศเพื่อจะได้ว่าง่ายสอนง่ายอันดับที่2ก็นำศาสนาสายมหายานอย่างเช่นคริสต์อิสลามเหล่านี้มา เพื่อให้นำเทคโนโลยีมาช่วยพัฒนาประเทศอันดับที่3ก็คือนำ ศาสนาไสยศาสตร์หรือวัชรยานมาปัดเป่ารังควาน สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยแดนอาถรรพ์แดนพญางูแดนพญานาค ครับนั่นคือเป็นหลักของที่ทำไมจึงห้ามไม่ให้เปิดคาสิโนเพราะการพนันถือว่ามันเป็นกฎของศาสนาเพราะว่าใครติดการพนันเหมือนกับ โบราณบอกว่าติดพนันนี่ มันยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านประมาณนั้นมันจะสูญเสียหายมากมายนี่ก็ถือกฎตรงนี้ ครับวันนี้เราอยากจะมองในแง่ว่าถ้า รัฐบาลหรือ ประเทศต้องการจะนำรายได้มาประเทศเหมือนรัฐบาลเหมือนนายกทวีสินพยายามจะ ไปเซลแมนให้กับประเทศว่าจะต้องแมนเหมือนอันนี้แต่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราน่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีที่สุดเห็นไหม ท่านเคยไปที่วัดโพไหมท่านเคยไปที่วัดพระแก้วไหมวัดทุกวัดในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้มีคนแห่แหนมาดูวัดมาดูมากราบไหว้ โบราณสถานน่ะเหล่านี้มากมายใช่ไหมไป เข้าไม่ได้วันวันหนึ่งต้องเข้าไม่ได้นี่ท่านเคยไปสนใจจุดนี้ไหมนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ประเทศไทยเขาบอกว่าในยุคต่อไปนี้มันจะเป็นแหล่งศูนย์รวมของทุกๆศาสนาในโลกเนี่ยมันจะเป็นศูนย์เขาว่าอย่างเช่นวัดโพเนี่ยเป็นอาณาจักรเป็นราชเขาว่าเป็นจักรวาล ของเทพของศาสนาทุกศาสนานะคริสต์ฮินดูทั้งหมดเลยอยู่ตรงนั้นนี่คือเป็นศูนย์รวมใหญ่ วันนี้อยากจะให้รัฐบาลมามองอย่างนี้ว่าการนำรายได้เข้าประเทศน่ะไม่จำเป็นต้องเปิดคาสิโนเห็นไหมท่านจะเห็นว่า ปัญหาของคาสิโนประเทศเพื่อนบ้านเราเกิดอะไรขึ้นมากมายอาชญากรรมมากมายอะไรมากมายที่เกิดขึ้นอย่างที่ดร.เอท่านพูดเนี่ยวันนี้อยากจะให้ รัฐบาลน่ะอย่ามองแต่เรื่องว่าจะเอารายได้เราต้องมองเห็นเพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยน่ะจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก ที่ไม่มีใครทำได้ หนึ่งก็บอกเป็นศูนย์รวมของทุกศาสนาอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขเนี่ยเราควรจะมาทำซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้ทำคอนเทนต์สร้างให้ความรู้ว่าทำไมเราอยู่ด้วยกันได้ทำคอร์สทำเรียนเหมือนประเทศอังกฤษเนี่ยเขาขายภาษาอย่างเดียวทุกคนหลั่งไหลไปเรียนภาษากับเขาในรายได้เขาประเทศมหาศาลเนี่ยทำไมเราไม่คิดจุดนี้ เราไปคิดแต่เรื่อง อะไรไม่รู้ในหลังเนี้ยเขาจะบอกว่า <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่างเช่นตั้งแต่ปรีดีเป็นต้นมาเนี่ยเขาว่ามันเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มของกรุงธนคิดอะไรเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ยอมรับมันจะขัดแย้งมันคิดแล้วทำร้ายประเทศทำร้ายชาติอย่างเช่นโครงการของเพื่อไทยหลายๆคน โครงการที่เกิดขึ้นรัฐมนตรีติดคุก รัฐนายกต้องหนีแผ่นหนีหัวซุกหัวซุนเพราะอะไรนี่คือกฎมันเป็นกฎนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังขืนทำอยู่ท่านอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่สวัสดีครับ